ขึ้นชื่อเป็นสาวรักสุขภาพฟิตหุ่นจนเฟิร์มอีกคนสำหรับวีเจสาวเซ็กซี่จ๋า ณัฐฐาวีรนุชทองมี ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปแล้วแม้อายุอานามจะ สี่สิบสาม ปี แต่ก็ยังคงความสวยเซ็กซี่ไม่มีเปลี่ยน และล่าสุดกับคลิปใส่ชุดออกกำลังกาย โพสท่านั่งและยืนแบบสวยๆ เขียนแคปชั่นว่า ผู้หญิงที่มีแฟน มักจะดูสวยขึ้น จริงไหม ดูให้จบนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม vjjagoesfit เป็นคลิปที่ดูแล้วใจละลายไปเลย เพราะเห็นความเซ็กซี่เต็มพิกัดทั้งซิกซ์แพ็คที่เห็นชัดเจนมากๆ เนื้อนอกสวยๆ เอวบางๆ แม้ตอนจบของคลิปจะแอบหักมุมเบาๆ กลายเป็นแฟน พัดลม ซะนี่ ท่ามกลางคอมเมนต์นับร้อยที่เข้ามาแซว อาทิสวยมากรีวิวพัดลมต้องเข้านะแม่ทำไมถึงฮอตขนาดนี้ คุณจ๋าสวยขึ้นทุกวันแสดงว่ามีแฟนวันละคนสินะครับและอื่นๆ